สวัสดีครับพวกเรา ชาว SPU ครับ
เดี๋ยวนี้ผมพาไปทัวร์โรงอาหารครับ มีอะไรน่าแซ่บบ้าง
กินอะไรดีวะเพื่อน
เดี๋ยวเข้าไปหาหน้างานครับว่าจะกินอะไรครับ ให้มันเป็นเป้าหมายของหน้างานครับวันนี้
เริ่มจากร้านแรกก็จะเป็นร้านน้ำเดี๋ยวขอซื้อน้ำไป เอาโค้กครับ โค้กโค้กได้เลย
เป็นเวลาเที่ยงที่โคตรร้อนเลย
ร้อนมาก นี่ครับ ขอบคุณครับ
ของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไป บอกว่า ร้านที่สองครับร้านอะไรเพื่อน นี่กล้องอยู่นี่
เอา ร้านสปาเกตตี้ครับเผื่อใครชอบอาหารสไตล์อิตาลีอิตาเลียนก็ไปได้ อันนี้ร้านประจำผมเลยครับผมร้านคุณแป้ว ซื้อบัวลอยแต่ว่าไม่มีครับ
แก้วหรือแป๋วเพื่อน
ใช่เหรอมากินบัวลอยร้านนี้เหรอที่มากินทุกรอบนะ
เนี่ยให้ดูไฟเราชื่ออันนี้แป๋วหรือแป้ววะ
นะครับ ชื่อนะครับผมว่าโอเลี้ยงอร่อย ชื่อนะครับผมว่า
ตอนนี้น่าจะเป็นร้านไก่ทอดครับมีเมนู
ร้านข้าวนะ เมียนู
5 minutes later.
อันนี้ร้านประจำนะครับร้านลุงหนู
อันนี้ก็ร้านประจำทุกร้านเลยครับเพื่อน
ใช่กินทุกร้านเลย
อันนี้ร้านประจำผมครับร้านลุงหนู
เดี๋ยวกลับมาสั่งครับพี่ขอถ่ายว่ากัน โคตรซิ่งครับร้านโคตรซิ่งผมบอกเลย โคตรซิ่ง
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มาร้าน
นี่เตี๋ยวไก่ครับเตี๋ยวไก่ตาฮาลานะกินได้
มังกินบ่อยร้านเนี้ย ต่อไปครับ
เตี๋ยวไก่มีตาฮาลาด้วยนะครับกินได้ครับ
ไหนฮาลานไหนป้าฮาลานอยู่ไหน
โอ้โหมั่วนี่หว่า
อันนี้ร้านที่หล่อ
รอเลยครับแต่ว่าคนขายเป็นผู้หญิง นี่ก็เป็นร้านน้ำ
นี่ร้านน้ำพี่เอ๋ครับ
อันนี้ร้านไม่คนครับมีแบบมีข้าวเรียกว่าข้าวอะไรนะ
เสียงในช่วงนี้นะครับก็จะหายไปก็จะกลายเป็นผมเองนั่นแหละครับที่เป็นคนพากย์ครับ เฮ้ย มาเรามาเริ่มกัน
ร้านนี้นะครับก็จะเป็นร้านที่ขายพวกข้าวแกงนะครับ มีหลายอย่างเลยครับ มีอาหารตามสั่งด้วยดูจากในวิดีโอก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไรจุ๊บ
มาถึงร้านสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นร้านข้าวมันไก่ครับ มีข้าวมันไก่ต้ม แล้วก็ข้าวมันไก่ทอดครับ แล้วก็มันไก่อะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าเราสามารถสั่งรวมได้นะครับ ทุกคนก็ลองมากินกันดูนะครับ อร่อยมาก ร้านนี้ผมกินน่าจะบ่อยที่สุดแล้วครับ ขอบคุณครับ
เอาวันนี้กินอะไรเพื่อน
ไปกินหมูทอดกระเทียมกับแกงเขียวหวานเพื่อน บอกเลยเมนูเนี้ยติ๊กติ๊ก เพื่อนอ่ะ
เป็น ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเพื่อนแต่ว่ามันใส่เกี๊ยวไปเยอะนิดนึง แล้วก็ง่ายอะไรกันอ่ะโออิชิ
ยาครับเฮ้ยผมก็น้ำแดง
นี่มา กำลังหิวเลย
พร้อมลั่นน่ะ
ดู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 นี่ดูนี่
กำลังหิวแล้วเป็นเที่ยง
อุ้ย
โคตรเกี๊ยว
อันนี้ดูไม่ออกนะคืออะไรอ่ะเพราะว่าอะไร มีแต่เกี๊ยว
ใช่ละ
ใส่เกี๊ยวจนอิ่มอ่ะ
เลยพร้อมลุยอ่ะ
อุ้ยดูดูดู อืม อืม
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 อืมแต่
อืมโอ้อร่อยอ่ะ
แต่ละ
แล้วมันกินอะไรอ่ะเพื่อน
อันนี้ ก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน
กินด้วยได้ไหม เออเออ
หืม
เออ เออ